เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ จากขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ข้อมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆค่อนลูก พอสบายสบาย ใกล้ตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจของเรานะให้ว่างว่าง ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจของเราให้ว่างๆนะจ๊ะ แล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ โดยสมมุติว่า เราหยิบเส้นด้ายขึ้นมา2 เส้น นำมาขึงให้ตึง จากสะดือ ทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมา2 นิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกาย ฐานที่7ซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่น และเป็นต้นทางที่จะไปสู่อายตนะนิพพาน ที่พระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทั้งหลายทุกพระองค์ ท่าน เริ่มหยุดใจอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้ แล้วก็เดินทางเข้าไปสู่ภายใน คือใจจะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ในเส้นทางสายกลางภายในนี้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้ เราต้องทำความรู้จักเอาไว้ บันเหนือจากจุดตัดของเส้นด้ายทั้งสอง ขึ้นมา2 นิ้วมือ แต่ในแง่ของการปฏิบัติจริงๆเนี่ย เราก็ อย่ากังวลใจจนเกินไป ว่าเราวางใจเนี่ยตรงศูนย์กลางกายฐานที่7เป๊ะไหม เอาว่าประมาณการก่อน ว่าอยู่ในบริเวณแต่แถวนั้น แล้วก็นึกถึงบริกรรมนิมิต เป็นดวงแก้วใสๆที่ใส เหมือนกับเพชรลูกที่เจรไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย โตขนาดไหนก็ได้ แต่พระเดชคุณหลวงปู่ผู้ค้นพบวิชาธรรมกายท่านบอก โตเท่ากับแก้วตาของเรา เราถนัดอย่างไหนก็เอาอย่างนั้นไปก่อนนะจ๊ะ ให้ตรึกนึกถึงดวงใส ให้ใจหยุดอยู่ในกลาง ดวงใสๆ เพื่อให้ดวงใสๆคือบริกรรมนิมิตนี้ จะได้ เป็นจุดเชื่อมโยงใจที่ฟุ้งซ่าน คิดเป็นในเรื่องราวต่างๆนั้น กลับมาหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7เหมือนเป็นแลนด์มาร์ค เป็นเครื่องหมายที่หยุดใจ ตำแหน่งที่หยุดใจ ว่าใจต้องมาหยุดอยู่ที่ตรงนี้ จึงจะถูกหลักวิชา ดำเนินรอยตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านหยุดใจตรงนี้นะจ๊ะ เพราะในวัตถุประสงค์ที่เรานึกถึงบริกรรมนิมิต จะเป็นดวงใสๆ องค์พระใสๆหรือพระเดชพระคุณหลวงปู่ ผู้คนพบวิชาธรรมกาย ที่กลางกายนี้ก็ได้นะจ๊ะ แล้วก็ให้ใจของเราผูกพัน นึกถึงบริกรรมนิมิตนี้เนี่ย ให้ได้ตลอดเวลา อย่างสบาย ให้นึกง่ายๆอย่างสบายๆคล้ายกับเรานึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคย เพื่อให้ใจนะมาหยุดนิ่งๆอยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ตรงนี้นะจ๊ะ มรรคผลนิพพานเนี่ยมีอยู่ในตัวของมนุษย์ทุกๆคนในโลก จึงยังไม่พ้นกาลสมัยและไม่มีวันพ้น กาลสมัยหรือหมดสมัยที่จะบรรลุ มรรคผลนิพพาน ที่ว่าหมดสมัยนั่นก็เป็นเรื่องของผู้ที่ ไม่ได้ลงมือปฏิบัติกันอย่างจริงจัง กล่าวฉะนั้นแล้วก็กล่าวกันต่อๆกันมา แต่ความจริงไม่ได้เป็นเช่นนั้น ความจริงก็เป็นอย่างที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ท่านได้ บรรลุมรรคผลนิพพานก็อยู่ในตัวท่าน ท่านก็ทราบดีก็มีอยู่ในตัวของมนุษย์ทุกๆคนในโลก รวมทั้งตัวของเราด้วย ท่านจึงนำมาถ่ายทอดอบรมสั่งสอน ให้เราทำอย่างท่าน ก็เพื่อจะได้ บรรลุมรรคผลนิพพานอย่างท่าน หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ ที่เขาบังคับบัญชาเราเอาไว้เนี่ย ให้มีความทุกข์ทรมานของชีวิต ความโลภด้วยความโกรธความหลงความไม่รู้ต่างๆเป็นต้น เพราะฉะนั้นเราก็นำใจมาหยุดนิ่งๆนุ่มๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้นะจ๊ะ อย่างเบาๆสบายๆวิธีที่ถูก แล้วก็ความเข้าใจที่ถูกต้อง ของการหยุดใจหรือเดินทางเข้าไปสู่ภายใน เพื่อให้ได้ บรรลุมรรคผลนิพพานหรือเข้าอย่างน้อยก็เข้าไปถึงดวงธรรม ใสๆภายใน ความบริสุทธิ์ภายในหรือพระรัตนตรัยในตัวนั้น ต้องให้ง่าย ตั้งแต่เริ่มต้นต้องง่ายและสบาย และเมื่อ เราทำถูกต้องแล้วจะต้อง ง่ายเพิ่มขึ้น สบายเพิ่มขึ้น บริสุทธิ์เพิ่มขึ้น ความจริงเป็นอย่างนี้ ไม่มีการกดดัน ไม่มีการลุ้นเร่งเพ่งจ้อง บีบเค้น บังคับกาย สะกดจิตสะกดใจให้นิ่งอยู่ตรงนั้นก็ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นที่ถูกนั้นต้องสบาย ทำตัวให้สบาย ทำใจให้สงบ เดี๋ยวเราก็จะพบ หนทางสว่างที่อยู่ในกลางกายของเรา อย่างง่ายๆ พึงจำเอาไว้ว่าต้องง่ายๆ ตั้งสบายและเพิ่มขึ้น จึงจะถูกหลักวิชานะจ๊ะ ถ้ายากเพิ่มขึ้นนั้นไม่ใช่ สิ่งที่ซับซ้อนชีวิตที่ซับซ้อนภายใน จะศึกษาได้โดยวิธีการที่ไม่ซับซ้อน คือหยุดใจนิ่งเฉยๆ ปัญหาชีวิตที่ ยากที่สุดจะต้องแก้ได้โดยวิธีที่ง่ายที่สุด คือหยุดกันนิ่งนี่แหละ หยุดให้เราเป็นตัวสำเร็จ พระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีเนี่ยได้กล่าวคำนี้ เป็นพยานในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าสมณะหยุดแล้ว คือหยุดใจได้แล้ว เพื่อจะหยุดในการกระทำในสิ่งที่ไม่ดี ทั้งความคิดคำพูด และการกระทำส่วนหยาบ ทางกายทางวาจาทางใจ เราจะต้องจับหลักตรงนี้ให้ได้ และเราก็จะมีความรู้สึกว่าการปฏิบัติธรรมนี้ เป็นเรื่องสำคัญที่สุดในชีวิตของเรา เพราะเรามาเกิดเพื่อการนี้ อีกทั้งเราก็สามารถทำได้ ได้ดีด้วยและดีที่สุดด้วย โดยวิธีการที่ง่ายที่สุด เบาสบายที่สุด ผ่อนคลายที่สุด เพราะฉะนั้นโลกทุกคนจะต้องปรับ ทั้งร่างกายและจิตใจให้อยู่ในสภาวะที่เหมาะสมอย่างนี้ ใจจึงจะหยุดนิ่งได้ง่าย และความสำเร็จก็จะบังเกิดขึ้น ในพรรษาการบรรลุธรรมนี้แหละ อย่างที่เราได้ตั้งใจไว้โดยดี ตั้งแต่ต้นพรรษา เพราะฉะนั้นตอนนี้ เราก็ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสใส พร้อมกับประคองใจ ด้วยบริกรรมภาวนา ในใจ เบาๆสบาย โดยเสียงคำภาวนานั้นน่ะ ดังออกมาจากในกลางท้องของเรา เหมือนออกมาจากแหล่งแห่งความบริสุทธิ์ที่มีอานุภาพไม่มีประมาณ ผ่านกลางกายของเรา เพื่อขจัดสิ่งที่เป็นมลทินของใจเราให้หมดสิ้นไป ให้เหลือแต่ใจที่ใสๆต้องบริกรรมภาวนาอย่างนี้ โดยไม่ใช้กำลัง เหมือนการท่องบน มนตรา อะไรต่างๆเหล่านั้น ต้องเป็นเหมือนเสียงละเอียดอ่อน ที่แผ่วเบา ละมุนละไมดังออกจากในกลางท้องของเรา ว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ทุกครั้งที่เราภาวนา สัมมาอรหัง เราจะต้องไม่ลืมตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสใส ที่ใส เหมือนกับเพชรลูก ที่เจรไนแล้วไม่มีตำหนิเลย ไม่มีขีดข่วนคล้ายขนแมว ใส บริสุทธิ์ ทุกครั้งที่เราตรึกนึกถึงดวงใส เราจะต้องไม่ลืม บริกรรมภาวนาว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหังอย่างต่อเนื่อง ไม่ให้คำภาวนาช้าหรือเร็วเกินไปนัก เอาพอดีพอดีที่เรามีความรู้สึกว่าสบายกายสบายใจ ใจสบายกายสบายผ่อนคลาย อย่างนี้จึงจะถูกหลักวิชานะจ๊ะ ส่วนการนึกถึงบริกรรมนิมิต เรานึกได้แค่ไหนเราก็เอาแค่นั้น อย่างนี้ไปก่อนนะจ๊ะ จะไปรีบร้อน บีบเค้นภาพให้ชัดเจน ให้มันได้ดังใจเรา เหมือนเรามองเห็นของหยาบๆด้วยตาเนื้อนะไม่ใช่นะจ๊ะไม่ใช่อย่างนั้นนะ มันต้องนิ่งๆค่อยๆนึกไป ทำใจของเราให้มันเยือกเย็น แม้ว่าเราจะเป็นคนเร่าร้อน แต่ตอนนี้ต้องเยือกเย็น ต้องสุขุมเยือกเย็น ให้ใจใสๆในช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลที่เรากำลังเตรียมการจะไป หล่อรูปเหมือนทองคำพระเดชคุณหลวงปู่ เราจะนึกถึงพระเดชคุณหลวงปู่ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกายนี้เป็นอารมณ์ก็ได้ เพราะเรานึกอยู่ทุกวันอยู่แล้ว ซึ่งเป็นสิ่งที่ง่ายสำหรับเราที่จะนึกถึงท่าน จากความปลื้มปิติใจสุขใจที่ได้นึกถึงท่าน เมื่อเรานึกถึงท่าน ท่านก็นึกถึงเรา แล้วก็จะเอาเราเนี่ยเข้าไปกลั่น ไปแก้ให้ใสๆ แล้วก็เติมบุญเติมบารมีให้กับพวกเรา ให้เราเป็นผู้มีบุญมีบารมี บารมีนี้ก็จะได้ไปขจัดอุปสรรคของชีวิต หนักเป็นเบาเบาเป็นหายเป็นต้นนะจ๊ะ เราจะนึกถึงท่านก็ได้ แล้วก็ภาวนา สัมมาอรหัง สัมมาอรหังอย่างนี้เรื่อยไป ก็มีจำนวนมาก ที่นึกถึงพระเดชคุณหลวงปู่ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกายนี้แล้วเนี่ย นึกได้ง่ายกว่าภาพอย่างอื่น พอนึกแล้วอบอุ่นใจ แล้วก็สามารถ นึกได้ชัดเจน ตั้งแต่ชัดน้อยจนกระทั่งไปถึงชัดมาก ตั้งแต่น้อยกว่าลืมตาเห็น กระทั่งขยับมาเป็นเท่า ลืมตาเห็น แล้วก็ยิ่งกว่า ซึ่งนำความผาสุกมาให้เกิดขึ้นกับผู้นั้นทีเดียว และจากจุดนั้นที่เห็นว่าเด็กหลวงปู่ชัด ก็จะค่อยๆใสขึ้น เหมือนก้อนน้ำแข็งบ้าง เหมือนกระจก กันช่องที่เราส่องเงาหน้าบ้าง และเหมือนเพชรบ้าง มีแสงออกบ้าง และอะไรอะไรมันก็ง่ายแล้วล่ะ ความสุขก็พลั่งพลูออกมาเลย เช้านี้อากาศกำลังสดชื่น เย็นสบาย เหมาะสมที่ลูกทุกคนจะเป็นผู้มีบุญ จะได้ประกอบความเพียรให้แกร่งกล้า ให้สมกับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มาพบพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ขอให้ตั้งใจปฏิบัติธรรมให้ดี ให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ